มาไปเบิ่งอีกมุมนี้นะครับ ทาง YouTube ห่มผู้ใดสินี่ผู้ใดตึมตึมอยู่พุ่น ยูทูบเบอร์กำลังมุงดูอะไรอะไรพี่น้อง
มาจากสหรัฐเลย
ตรงมาเลยแมันบ่จ้ะ พี่น้อง
นั่งเครื่องจากชั่วโมงค่ะ
สายบุญเพิ่น
ชั่วโมงค่ะ
ยี่สิบสามชั่วโมง
ยี่สิบสามชั่วโมง
บินตรงมาเพื่อมาวัดกุดแห่
ใช่
ได้ยินว่าเป็นเจ้าภาพ สร้างทางขึ้นสวรรค์เนาะค่ะเพิ่นเดินทางขึ้นสวรรค์ทางสวรรค์เนาะจ้ะ
ก็เป็นเจ้าภาพ วันนี้ถวายผลไม้ด้วย
อืม
ก็เลย
เป็นเจ้าภาพ
ได้ยินแต่เสียงท่านก็ไม่รู้ ก็ก็เลย ลองดูซิว่าจะมีตัวตนจริงไหม <laughs> ก็เลยได้พบกับท่าน
สวัสดีค่ะ จะมางามก็ข่อยแต่เจ้าก็ได้
<laughs>
หอดปุ๊บกับไล่เจ๊
นี่ทำแม่คนกี่ไร่นะเห็นบ่เพิ่นงามนี่เห็นบ่เพิ่นสีชมพูบ่นะ ว่าจังไหนค่ะผู้ขามาที่หลัง
สายบุญสายบุญ
เอาล่ะ
สายบุญจ้า
บุญแหม
เพิ่นคืองามก็ข่อยเพิ่นซั่นเลย
เพิ่น เพิ่นบินตรงมาจากสหรัฐอเมริกาเลย
โอ้สีลิปเพิ่นงามงามไหมแม่แต่งตัวตามแห้ง
เว้าแบบนี้อย่าขอรีบเพิ่นนี่
แล้วมา
สวัสดีค่ะ YouTube ทุกท่านเลยนะคะ
ตัวเลขที่หลวงพี่ปล่อยให้ แล้วชอบไหมคะมีความรู้สึกยังไงคะ
มีความรู้สึกห้ามาแน่นอน
ห้ามาแน่นอน
แน่นอน
ห้ามาแน่นอน
จ้ะ จัดหนักจนนับลงแล้วเนาะลอตเตอรี่ห้าศูนย์เจเล่า แม่นบ่ค่ะ
ห้าศูนย์คือดึงไว้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้นับเลย
ไม่ได้นับ
ซื้อก่อน
เมื่อวานนี้ไปอำเภอ
ค่ะ
คนขายลอตเตอรี่เขาเขาบอกว่าพี่เอานี้ แล้วเสร็จแล้ว เออเขาเขามีรู้สึกว่าเราจะมีเลขห้านะห้าเขาเขาให้เราก็เห็นเลขห้าแล้ว
ขอน้อยๆคู่คนใดว่าล่ะ
ยังไม่เอาบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปธุระก่อนเขาบอกพี่เอาเดี๋ยวนี้เลย เนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็เลยบอก เลขนี้มันไม่ออกหรอกเขาบอกไง พี่ถ้าไม่ถ้าไม่ออกเอามาคืนผมได้เลย บอกเดี๋ยววันที่หนึ่งตอนบ่ายเจอกัน
ตัวไหนคะ
ตัวใด
เมื่อวานเนี่ย
ตัวไหนคะ
ตัวบน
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 เจ็ดหนึ่ง
ห้าห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
แต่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 มีแต่มีความมั่นใจนะห้าจะมาข้างล่างด้วย
ห้ามาล่างด้วยห้าบนห้าล่าง รองเท้าขาด
รองเท้าค่ะ
ก็ขอให้เป็นห้าศูนย์นะคะ
รองเท้าเท้าก็ห้า
ขอให้เป็นห้าศูนย์
ขอให้เป็นห้าศูนย์เพราะว่า
ค่ะ
แต่เล็งไว้นะ
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าห้าศูนย์กับห้าห้า
ห้าศูนย์กับห้า
แต่แต่แต่มันคือมีมีความเชื่อว่าห้าห้าจะมาห้าศูนย์
อ๋อค่ะ
น่าจะมาห้าศูนย์มีความมั่นใจใช่ไหม
เจ๊ก็คือห้าศูนย์กับห้าห้าแต่ว่ามั่นใจสูงสุดก็คือห้าศูนย์
ใช่
แต่ตัวเลขของพี่โต้งที่ปล่อยมาห้าเจ็ดหนึ่งกับห้าศูนย์ถ้าเราจับใส่กันเนาะมันก็จะมีห้าห้าด้วยนะคะให้พิจารณาดูดีๆ
ใช่ เพราะบางทีเลขสามตัวบนกับสองตัวล่างมันจะต้องคู่กันแบบนี้
ไขว้กัน
ใช่ค่ะ ใช่
ให้ให้สังเกตดูนะ ให้สังเกตดูนะพวกพวกเซียนเขาจะให้แบบนี้ มันจะคู่กันแบบนี้ บางทีคนบอกทำไมเลขมันไม่ออก อย่าไปดูอย่างนี้อย่างเดียวให้ดูอย่างนี้ด้วย
โอ้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือแนวคิด
แล้วก็ไขว้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไขว้อย่างนี้
ใช่
อันนี้คือแนวทาง
ควายควายควายยังไม่นั่นนะ แต่ให้ดูแบบนี้
อ๋อ
แนวดิ่ง
ใช่
มันจะ
ลองสังเกตดู
ครับแนวดิ่งมันจะถูกมากกว่าใช่ไหมครับ
เพราะบางคนพวกนี้เขาให้ตรงๆไม่ได้ เพราะว่าให้ตรงๆเดี๋ยวโดนออนไลน์เขาอัด
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
เอาเอาเรื่องจริงนะ
ใช่จ้ะ
อ่าเพราะว่าเขาต้องให้เฉียงๆอย่างนี้เขาเขียนอย่างนี้จริง แต่ว่าเราให้เราดูอย่างนี้จับคู่อย่างนี้
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ๊มากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ร่ำรวยโชคดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พรุ่งนี้มีเฮเนาะจ้ะพรุ่ง
พรุ่งนี้รวยจ้าพรุ่งนี้รวยจ้า
พรุ่งนี้รวยขอบคุณค่ะ
ใครจะเป็นเศรษฐีก็ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อืมอ้าวสำหรับแนวทางตัวเลขเก๋จากผมเพิ่งมานะครับ
เอาเพิ่งมาเลย
เพิ่งจะมานะครับอ่าไปยังไงมายังไงถึงได้มาที่กุดแห่ครับ
โดยบังเอิญจะว่าบังเอิญก็ไม่ใช่นะคนเราถ้าไม่มีบุญมาไม่ถึงเนี่ย
ครับ ครับ
อ่า
อืม
ก็เลยเห็นเห็นครั้งเดียวเห็นแต่ชื่อท่าน
ครับ
เห็นอยู่ใส่จ้ะเห็นเห็นอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหม
เห็นเมื่อประมาณวันวันที่หนึ่งมิถุนายนนะ
ค่ะ
อ่าซึ่งไม่ไม่คือไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินอะไรมาก่อน ก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาก็เห็นชื่อ
ครับ
เราก็เลย เอ๊ะ
วันนี้นะคะ
สองครั้งนะ เปิดดูนะ อธิษฐานด้วยนะว่า ขอให้เลขขอให้ได้เห็นเลขเนี่ยนะชัดๆ เนี่ย แล้วเสร็จแล้วเปิดขึ้นมาไปเจอไปเจอเสร็จ เราก็เลยบอกว่ามีตัวตนจริงไหมเนี่ย
ครับ
ถ้ามีตัวตนจริงขอให้ได้เจอ ก็เลย พอมีแนวทางว่าท่านอยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็เลยหาทางมาถ้า
ไม่เจ๊ตู่สงสัยว่าตอนที่เจ๊เข้าไปอำเภอใช่ไหม
จ้ะ
เจ๊บอกว่าพ่อค้าลอตเตอรี่
อ่า
บังคับให้เจ๊เอาห้าเจ็ดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันมี
แต่แต่เจ๊
เลขห้า
เจ๊ยังไม่รู้ตัวเลขของทางพระอาจารย์ใช่ไหม
ยังยังยัง
อ๋อ
ยัง
ค่ะ
ยังเพราะเพราะหมออาจารย์เพิ่งออกวันนี้
ค่ะ แล้วแล้วเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าพี่เอาพี่เอานี้ แล้วเขาที่บอกพี่เอานี้ มันไม่ออกหรอก เราก็แกล้งแกล้งบอกเขานะมันไม่ออกหรอก
ครับ
พี่ถ้ามันไม่ออกนะพี่เอามาคืนที่นี่ได้เลยบอกงั้นวันที่หนึ่งเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกัน
อ๋อค่ะ พอดีมาเจอตัวเลขตัวนี้ของทางพระอาจารย์แล้วเจ๊เจ๊รู้สึกยังไงคะ
มีความมั่นใจ
มั่นใจ รู้สึกมั่นใจ
มีความมั่นใจว่า
ถ้าเกิดเจ๊ตู่อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดปู่ตามไปให้ลอตเตอรี่เจ๊ตัวนี้เจ๊รู้สึกยังไง
โอ้ก็ดีใจแล้วเนาะ
มันก็ดีใจ
เพราะว่าไหนๆปู่ก็จะเขียนตัวนี้ให้พระอาจารย์โต้งอยู่แล้ว ทีนี้เจ๊เข้าไปอำเภอใช่ไหม
จ้ะ
แล้วพ่อค้าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ <laughs> ที่เขาไม่รู้จัก ที่เขาไม่รู้จักเจ๊เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้เจ๊เอาลอตเตอรี่ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่
อืม
แล้วทีนี้
อาจจะเป็นปู่ก็ได้
อาจจะเป็นปู่ไปไปไป
โดนใจเขา
โดนใจเขา
แล้วทีนี้เจ๊ได้มากี่ชุด
เยอะไม่ได้นับเลย
ได้ห้าเจ็ดหนึ่งมาก่อนหน้าใช่ไหมครับ
โชว์ได้ไหมคะลอตเตอรี่
โชว์โชว์ได้เดี๋ยว
โชว์ได้ใช่ไหมคะ
เจอหรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้ห้าเจ็ดหนึ่งมาก่อนหน้า ที่ทางกุดแห่จะให้เลขห้าเจ็ดหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
พ่อค้าบอกว่ามันจะออกชุดนี้ใช่ไหมครับ
บังคับให้เลยแหม
บังคับให้
บังคับให้เลย
อาจจะเป็นปู่ก็ได้
อาจจะเป็นปู่ไปโดนใจบังคับเพิ่นหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่นมาแต่ไกลยังสิ
อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ
นี่ล่ะคือเจตูก็เลยว่าอาจจะเป็นไปได้
อ้าวคอยดูตัวเลขนะครับ เจ๊จากสหรัฐนะครับ จะเข้าตรงกันเป๊ะกับที่เลขวัดกุดแห่ไหม
อุ๊ยกำลังหาหยังนี่จ้ะ
หาลอตเตอรี่ร้อยกว่าใบคนอยู่ในกระเป๋า
ที่ว่าเจตูสงสัยว่า
อืม
พ่อค้าจังไดคือสิมารู้จักเลขวัดกุดแห่ก่อนเฮาซั่นนะ
ร้อยกว่าใบวันนี้อยู่ในกระเป๋าเก้เพิ่นนะครับ จากสหรัฐอเมริกานะครับ บินตรง
ยูทูบซอกหาให้เล่าซอกออกมาได้หมดเนาะ อุตส่าห์เออ
อยากเห็นถ้าท้ายดีปุ๊บ ถ้ามารางวัลที่หนึ่ง
ห้าศูนย์
ไม่ต้องไปไหนเลยเรามาวัดกุดแห่เลย
อืม
รุ่นอยู่นี่บ่เจ๊
ฮะ
พรุ่งนี้จะลุ้นหวยอยู่ที่วัดกุดแห่ไหมคะ
หรือจะกลับ
พรุ่งนี้คืนนี้กลับกรุงเทพแล้วค่ะ
อ๋อกลับแล้ว
กลับกรุงเทพ
เอาคันมันออกก็จะเฝ้ากลับสหรัฐกลับขึ้นมาวัดกุดแห่
เดี๋ยวดูก่อนนะมีเยอะ
จ้ะ
ครับ
อ่า
อ้าว ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่ง
เจอนะ
อืม
ค่อยบ่เว้าไทยดอกพยานค่อยตก
แต่ว่าปกติเราก็ซื้อแต่หาเจ็ดเนาะเจ๊
มีเลขท้ายห้าเจ็ดหนึ่งใบ แต่ที่
หนึ่ง
อ่า แต่ที่
หนึ่งเต็มกำเลยนะ
นี่คุณแม่
แต่ที่เหลือสงสัยจะทิ้งไว้บ้าน
เจ็ด
หลาย
แปดห้าเจ็ด
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพ
ใช่
แปดห้าเจ็ด
นี่พวกนี้พวกนี้ซื้อที่นี่ แต่แต่ที่กรุงเทพสงสัยจะทิ้งไว้ที่นู่นแหละ
อืม
เมื่อเมื่อวานนี้ไปอำเภอที่กรุงเทพมาเนี่ย
อืม
โอ้อำเภอที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
จ้า
จ้าสงสัย
ไม่ใช่อำเภอพิบูลรักษ์นะคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เอาแสดงว่าพี่เราก็ได้หลายใบเก้เราก็ได้หลายใบก็แล้วกันห้าเจ็ดเนาะแต่ว่าแต่ว่าเจ็ดหนึ่งได้บ่เก้เจ็ดหนึ่งได้ไหม
เจ็ดได้เจ็ดได้จริง
อืม
เจ็ดได้จริง
ได้จริงแต่ว่าถิ่มไว้บ้าน
จ้า
อืม
อยู่บ้าน
พอดี
เราบอกมานำ
มาดี
เพราะพ่อค้าลอตเตอรี่คุมให้แก
อืม
บังคับให้เอาด้วย
ครับให้เอา
บังคับให้เอา
อืม
เลขบังคับให้เอาด้วย
พี่พอโอ้ยบ่ได้ถามพี่พอเลยหลังจากได้ตัวเลขมา
ถามแล้ว เจ้าไปถามเราคนเด้อ
โอ้ยอย่ามาถามอยู่นี่เพิ่นสิถือให้อีกแล้วคอย
ไทยเดียวกันจะคุยกันดู
คอยพ่นสิถือให้อีกแล้ว
เว้าไทยน้ำพระเจ้าพระแขกคนแล้วบ่เว้าถามเราก็อย่าแตกแรกเล่า
ครับนี่
นี่
นี่เลขตัวนี้นะครับ เออก่อนหน้านั่นนะก่อนจะมาวะหลวงพี่โต้งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ได้
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งเจ็ด
มาเช้าวันนี้ก็ได้ ตัวนี้
ห้าเจ็ด
ครับ นี่นะครับ
แปดห้าเจ็ด
ครับ
ได้ห้าเจ็ด
นี่นะครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เอาขอบคุณเจ๊มาก ๆนะครับผมขอบคุณครั
ช่วยกันแชร์นะคะ
บ
แต่อย่าแชร์ไปที่เจ้ามือนะ
ครับ
<laughs>